ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย เพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสอง จำหน่ายนกสวยงาม กรงนกและอุปกรณ์ พร้อมทั้งอาหารและยาเพื่อนกที่คุณรัก
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการคนเลี้ยงนก รายการที่จะนำสาระความรู้เรื่องราวต่างๆ มาฝากให้ท่านผู้ชมครับ ช่วง Bird Show ไปชมนก cockatiel ร้องเพลงกล่อมเด็ก มันจะร้องยังไงจะกล่อมแบบไหน ห้ามพลาดนะครับ ช่วงจับกระแสตลาดนก ฟังบทสัมภาษณ์พิเศษจากร้านเอเชียเพช ช็อปจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เกี่ยวกับมีร้านขายนกสวยงามอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน เอเชียเพทช็อปซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านแรกที่ขายนกสวยงามในจังหวัดอุบลราชธานีผมจึงเดินทางมาเพื่อสัมภาษณ์และสอบถาม คุณเอซึ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Bird Show ค่ะ วันนี้หนูจะพาท่านผู้ชมไปชมคลิปจากต่างประเทศค่ะ คลิปของวันนี้ก็คือคลิปของเจ้านก cockatiel ที่ร้องเพลงกล่อมเด็กมันจะน่าฟังแค่ไหนมันจะไพเราะขนาดไหนแต่ถ้าร้องไปแล้วเนี่ยเด็กจะหลับปุ๋ยหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ
ทางรายการจะติดต่อกลับไปเพื่อมอบของที่ระลึก อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจต่างๆ แชร์มาที่ทาง Facebook ของทางรายการคนเลี้ยงนกได้เลยนะครับ หากคลิปของท่านได้รับการพิจารณาออกอากาศ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสองจำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์พร้อมทั้งอาหารและยาเพื่อนกที่คุณรัก
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำในช่วงจับกระแสตลาดนกนะครับแล้วในตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ทั่วทุกภูมิภาคมีฝนตกอย่างชุกชุมแล้วก็มีฝนตกหนักเพราะนั้นดูแลรักษาสุขภาพนกด้วยนะครับอากาศแบบนี้นะครับนกของท่านจะเจ็บป่วยแล้วก็จะมีอาการของการติดหวัดนะครับหรือมีอีกหลาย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 โรคที่ตามมานะครับ ทางรายการคนเลี้ยงนกเป็นห่วงสุขภาพนกของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ นะครับเรื่องต่อไปนะครับที่มีผู้สอบถามกันเข้ามา ทาง inbox ก็ดีหรือทางคอมเมนต์ก็ดีซึ่งรายการคนเลี้ยงนกเราจึงขออนุญาตนำมาตอบนะครับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่อง อยากให้ทางรายการเนี่ย บอกหรือนำเสนอว่านกตัวไหนซึ่งเป็นนกไทยนะครับหรือที่เราเรียกว่านกปากจูเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นกปากขอเนี่ยนะครับที่เพาะเลี้ยงได้ นะครับให้ทางรายการช่วยบอกทีว่านกตัวไหนสายพันธุ์ไหนเพาะเลี้ยงได้เพาะเลี้ยงไม่ได้ ขอตอบอย่างนี้นะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดเลยเนี่ยนะครับ นกไทยแทบทุกตัวนะครับ เป็นสัตว์สงวนทั้งสิ้นไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ แต่ก็มีบางฟาร์มที่มีใบขออนุญาตในการเพาะเลี้ยงถูกต้องเขาจึงเพาะเลี้ยงได้ แต่แน่นอนละครับรายละเอียดมันก็มีต้องมีการใส่ห่วงขานะครับมีการดูแลและมีการได้รับการอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้เพาะพันธุ์ ซึ่งก็มีอยู่หลายสิบฟาร์มในประเทศไทยของเราที่ได้ทำการเพาะเลี้ยงอย่างถูกกฎหมายมีใบ ขออนุญาตเรียบร้อย นะครับ ที่จะให้ผมนำมาเสนอนั้นมันเป็นเอกสารเป็นปึ้งเลยนะครับแต่ทางรายการคนเลี้ยงนกจะนำมาเสนอแน่นะครับเพียงแต่ว่า จะออกมาในรูปแบบใด นะครับซึ่งทางรายการคนเลี้ยงนกเรานั้นมีเวลาน้อยอย่างช่วงจับกระแสตลาดนกเนี่ยทางรายการมีเวลาให้กับท่านผู้ชมอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีในการพูดคุยในการรายงานสภาวะตลาดส่วนเรื่องที่ถามมาเป็นเรื่องที่สองซึ่งทางรายการอยากจะนำมาตอบนะครับเรื่องการหาซื้อนกนะครับมีคนถามกันเข้ามาทาง inbox หรือแม้กระทั่งโทรเข้ารายการ นะครับหรือส่ง เอ่อ เอส เอ็ม เอส ผ่าน Messenger เข้ามาถาม ว่าซื้อนกที่ไหนหาซื้อได้อย่างไร นะครับโดยเฉพาะ sun conure เนี่ยถามกันมาเยอะเหลือเกิน ขอตอบอย่างนี้นะครับว่าการซื้อนกมันมีอยู่สองช่องทางซึ่งรายการคนเลี้ยงนกก็ได้นำเสนอไปอยู่บ่อยๆแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าท่านคงหาซื้อกันไม่ได้ นะครับการหาซื้อนกนั้นนะครับในแต่ละตอนที่เวลาผมไปสัมภาษณ์ Inside Farm ผมก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่า หรือทางเจ้าของฟาร์มก็จะตอบให้ท่านผู้ชม รับทราบอยู่แล้วแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่แล้วแต่ผมเข้าใจนะครับว่ามันมันโทรไปแล้วเขาไม่มีขาย <laughs> เป็นเรื่องจริงนะครับโดยเฉพาะนกที่ได้รับความนิยมอย่าง sun conure เนี่ย ไม่ได้หาซื้อง่ายๆ แล้วท่านผู้ชมก็ใจร้อนอยากจะเอาแต่นกพ่อแม่โอ้โหมันเป็นเรื่องยากนะครับ ซึ่งจะหาซื้อได้ในเวลารวดเร็วนะครับคนเลี้ยงนกรุ่นเก่าๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยทราบดีนะครับว่ามีเงินหาซื้อทองคำง่ายกว่าหาซื้อนกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยเฉพาะนก sun conure ผมก็ได้บอกไปหลายท่านนะครับที่โทรเข้ามาสอบถาม ว่า ก็ซื้อจาก แหล่งโดยตรงนั่นก็คือฟาร์มเพาะเลี้ยงอันดับที่สองก็ซื้อจากพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นสวนจตุจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายนกเออโทษทีร้านขายนกในสนามหลวงสองนะครับแม้กระทั่งร้านคุณเตี้ยโสธรหรือร้านขายนกที่ที่ได้ร่วมรายการคนเลี้ยงนกให้ข้อมูลกับท่านไปก็ยกหูพูดคุย สอบถามหาซื้อได้แต่มันอาจจะต้องใช้เวลารอคอยสักนิดนึงนะครับคงไม่ได้ดั่งใจแน่มีเงินไปซื้อปุ๊บเหมือนช้อปปิ้งสินค้าในห้างสรรพสินค้าคงเป็นแบบนั้นไม่ได้ นะครับก็ขอตอบผ่านทางรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องการซื้อเลี้ยงนก ช่วงรายงานสภาวะตลาดนกในสัปดาห์นี้นะครับ ผมมีสกู๊ปพิเศษนะครับรายงานพิเศษที่จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือผมได้เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนี้ เป็นจังหวัด อยู่ติดชายแดนนะครับทางด้านอีสานตอนล่างนะครับมีประเทศเพื่อนบ้านที่ติดต่อกับจังหวัดนี้นั่นก็คือคือประเทศลาวและประเทศกัมพูชาแล้วก็ยังมีประเทศเวียดนามซึ่ง เดินทางข้ามประเทศลาวเข้ามาซื้อถึงจังหวัดอุบลราชธานีกันทีเดียว อุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่ นะครับมีประชากรมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่จะนำมาเสนอนั่นก็คือผมได้ไปนั่งคุยกับคุณเอ เจ้าของร้านเอเชียเพชช็อป เรื่องราวของคุณเอหรือร้านเอเชียเพชช็อปเนี่ยน่าสนใจ จนทำให้ทางรายการต้องเดินทางไกลไปถึงแปดร้อยกว่ากิโลไปนั่งสัมภาษณ์แล้วนั่งพูดคุยกัน นะครับสัมภาษณ์พูดคุยตั้งแต่การเปิดร้านการ ขายนกการสร้างพฤติกรรมหรือ สิ่งต่างๆเกี่ยวกับนกสวยงามเนี่ย ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง นะครับ เรื่องราวน่าสนใจอย่างไรนั้น รับชมได้ ใน รายงานพิเศษของ จับกระแสตลาดนกครับ
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
ที่สำคัญที่ผมเดินทางมาจังหวัดอุบลนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับมีร้านขายนกสวยงามอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน เอเชียเพชช็อปซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านแรกที่ขายนกสวยงามในจังหวัดอุบลราชธานีผมจึงเดินทางมาเพื่อสัมภาษณ์และสอบถามคุณเอซึ่งเป็นเจ้าของร้านเอเชียเพชช็อปสวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับ
มันเป็นมายังไงที่ว่าในจังหวัดอุบลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีร้านขายนกสวยงามเลย
ใช่ครับในในจังหวัดอุบลเมื่อก่อนนะครับ จะมี อ่าร้านปลา ส่วนเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่ที่จะจะเจอได้ก็มีแค่นกหงส์หยก
อืม
เลิฟเบิร์ด cockatiel ประมาณเนี้ยครับ
ที่มีขายอยู่ในจังหวัดอุบล
ที่มีขายใช่ครับ
แล้ว
พวกนกใหญ่ๆหรือนกขนาดกลางจะไม่มีเลย
ไม่มีเลย ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีหงส์หยกล่ะเป็นนกตลาดนะครับแล้วก็มีเลิฟเบิร์ดบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วคุณเอก็เลยมีความคิด
ความคิด
ที่จะมาเป็นตัวบุกเบิก
ใช่ครับ
สร้างตลาดที่จังหวัดอุบล
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็สามปีครับ
ปีนี้เป็นปีที่สาม
เป็นเป็นปีที่สาม
การทำแรกๆเนี่ยมาเปิดร้านเนี่ย คนอุบลรู้จักไหมฮะว่านี่มันนกอะไรชื่ออะไรยังไง
อ่าตอนแรกๆจะไม่มีใครรู้จักเลย
ครับ
จะรู้เฉพาะแค่ นกขนาดเล็กอย่างอย่างหงส์หยก
อืม ครับ
อย่างพวกซันพวกเนี้ย
ครับ
เราจะนำนำเข้ามาแล้วก็
ครับ
ถ่ายทอดความรู้ให้สำอ่าลูกค้า
อืม
ตอนแรกๆก็ยังยังไม่มีการตอบรับเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ อยากก็จะนำเสนอโดยการอ่าให้ความรู้ลูกค้าว่านกชนิดนี้นะ
อืม
สามารถปล่อยบินได้
ครับ
เราก็เลยตั้งกลุ่ม ของอุบลขึ้นมา
ครับ
กับกับน้องกับพวกชมรมนะครับ
ก็คือมีการก่อตั้งกันขึ้นมา
ใช่ครับเป็นกลุ่มเล็ก
เอาเอาไอ้กลุ่มเนี้ยมาจากลูกค้าที่มาซื้อนกเราหรือว่าเราเกิดจากคนที่รักแล้วมารวมตัวกัน
ๆเป็นกลุ่มลูกค้า ที่เราที่มา
ขายไป
ใช่ครับแล้วเราก็ อ่าจะตั้งเป็นชมรมนกบินอุบลราชธานี
อืม
ครับ
แล้วก็มาตั้งเป็นกลุ่มเป็นชมรมนกบินอุบลราชธานีหลังจากที่เราขายมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เอาลูกค้าเรานั่นแหละ
ใช่
มาเป็นสมาชิกในชมรม
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยนำมาขายตั้งแต่นกเล็กสุดจนไปถึงมาคอ
ใช่ครับ
ฮะมีคนซื้อไหมครับมาคอ
อ่าคนซื้อนะครับถ้าเป็นเป็นอย่างขนาดนกใหญ่ ส่วนมากจะจะเป็นลูกค้าที่มาจากต่างประเทศ เป็นเพื่อนบ้าน
ครับ
ลาวบ้างเวียดนามบ้างแล้วก็อ่ามีมีต่างชาติบ้างที่เขา
ที่มาอยู่เมืองไทย
ที่มาอยู่เมืองไทย
ลาวข้ามมาซื้อฝั่งเรา
ใช่ครับ
เวียดนามมาซื้อฝั่งเรา
ครับ
แล้วมันเอาออกไปไง
ก็
มีวิธียังไงเปิดเผยได้ไหม
เขาก็ อ่าตัวนี้เป็น ก็เป็นเทคนิคส่วนตัว
เป็นเทคนิคส่วนตัวเอาเป็นว่ามันมีลูกค้าจากต่างประเทศแน่นอนต่างประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละเดินมาแน่นอนแล้วลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดอุบลเลยล่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ จะเป็นกลุ่มนกเล็ก ถึงขนาดกลาง
ครับพวก sun green cheek
ใช่ครับ
นะครับ เลิฟเบิร์ดหงหยกเจ็ดสี
ใช่ใช่ครับ
forpus
พอพัก
zebra cockatiel อะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ครับในจังหวัดอุบล
ครับ
จังหวัดใกล้เคียงมาซื้อไหมครับอุ้ม
มีครับมีมี
ครับมีจังหวัดอะไรบ้างที่มาซื้อที่อุบล
อ่าก็อย่างอำนาจ
ครับ
อำนาจขอนแก่นพวกนี้ ยโส
ครับ
ละแวกนี้เพราะว่าทางร้านจะมีมีอ่าทาง เฟซบุ๊ก ด้วยประชาสัมพันธ์ทาง
อืม
เฟซบุ๊ก ด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นทางร้านก็คงจะได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีการประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก
ใช่ครับ
พอเขาเห็นสินค้าว่าเรามีอะไรก็เดินทางมาอาจจะมีการยกหูกันก่อนละหรือ inbox กันก่อนละแล้วก็เดินทางมาซื้อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้การมาเปิดร้านของคุณเอเนี่ยประมาณสามปีเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยคงต้องประสบปัญหาที่ เอาว่าขายไม่ดีอ่ะนะเราพูดกันแบบบ้านๆก็คือขายไม่ดี
ครับ ครับ
อยู่ได้ยังไงทนมาถึงได้สามปี
อืม อ่าอ่าเราทางร้านเราก็จะเน้นอ่าเป็นอุปกรณ์ด้วย
ครับ
แล้วก็มีสัตว์หลากหลายอย่างเช่นกระต่ายหนู อ่ากระต่ายหนูแล้วก็มีสัตว์แปลกเข้ามาบ้างเป็นเป็นช่วงฤดูกาลของเขา ครับ
นอกจากเรามีนกแล้วยังมีกระต่ายหนู
ใช่ครับก็จะช่วยเหมือนกับ
เรียก
หมุนสภาพคล่องของร้านนะ
<laughs> ทำให้อยู่ได้
ใช่ครับ
นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่นำมาขายอยู่ในร้านเนี่ยสั่งซื้อจากที่ไหน
ก็เป็นเป็นส่วนมากก็มาจาก อ่าที่รู้ๆกันก็เป็นจตุจักรนะครับ
อืมก็คือเราก็ยังสั่งที่จตุจักร
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์พวกเนี้ย
นะครับ แล้วนกที่เอามาจำหน่ายแล้วครับ
ก็จะเป็นอ่าของหนึ่งก็มีลูกค้าตอนนี้เราจะสนับสนุนให้ลูกค้าเพาะนก
ครับ
แล้วก็ นำมาจำหน่ายคืน
ครับ
แล้วเราก็ ขายต่อทอดหนึ่งแล้วก็รับจากฟาร์มละแวกแถวนี้ จะแถวนี้ก็จะมีฟาร์มอยู่
ครับ
ที่เขาเลี้ยงกันอยู่แล้วจะจะเรียกว่าฟาร์มก็ได้เพราะว่าก็ถือว่าขนาดขนาดกลางๆนะขนาดเล็กถึงกลางประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ โดยสรุปก็คือว่าหลังจากที่พอคุณเอมาเปิดตลาด ขายนกสวยงามอยู่สักสามปีได้นะฮะ
ครับ
ก็มีเริ่มมีบุคคลธรรมดาเนี่ยคือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมาเพาะเป็นฟาร์มบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มาส่งให้เราบ้าง
ครับ
มีแล้วนะและส่วนหนึ่งเราก็ไปซื้อจากกรุงเทพบ้าง
มีแล้วครับ ใช่ครับ
นะครับ วิธีการซื้อซื้อยังไงให้มันไกลขนาดนี้จากอุบลถึงกรุงเท็พมาเครื่องบินหรือมารถ
ก ถ้าถ้าถ้าเป็นลูกนกนะครับ
ครับ
ทางเราจะจะรับแค่ จังหวัดใกล้เคียง
อืม
คือไม่ไกลมากเดินทางไม่เกินอ่าสี่ห้าชั่วโมง
ครับ
ครับ
นั่นก็คือนกเล็ก
นกเล็ก
ลูกป้อนเอามาจากไหนครับลูกป้อน
ครับลูกลูกป้อนของเราจะมีอ่าอย่าง อย่างอยู่อุบลจะมีคนที่เพาะเลี้ยงดั้งเดิมอยู่แล้วก็จะมีอย่างอยู่ต่างอำเภอ
ครับ
ก็มี
ครับ
จะเป็นซันเลิฟเบิร์ดหงหยกพวกเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอยู่ที่โคราช
อืม
แล้วก็บุรีรัมย์
ครับ
ที่รับกันเป็นหลัก แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับเราขายไปด้วยแล้วเราก็ส่งเสริมให้ให้ให้ลูกค้าเราเพาะมาส่ง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นลูกป้อนที่เราเอามาจำหน่ายให้กับกลุ่มสมาชิกนกบินอิสระเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ได้มาจากว่าคนที่มีเพาะอยู่ในจังหวัดอุบลก็มีและก็จังหวัดใกล้เคียง
ใช่ครับ ใช่
เพียงพอไหมครับกับความต้องการของตลาด
เนี่ยคือปัญหาใหญ่ ในตอนนี้คือลูกป้อนในจังหวัดอุบลเนี่ยคือไม่เพียงพอ
ไม่พอ
กับความต้องการ ทางเราก็ใช่ครับ
จังหวัดอุบลเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนครับ มีประชากรสักเท่าไหร่พอทราบไหม
อืมไม่ไม่ตัวนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ
ไม่มีความเห็นนะฮะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือลูกป้อนที่เรา นำมาจำหน่ายเนี่ยไม่พอต่อความต้องการครับ
ไม่พอ
ส่วนใหญ่กลุ่มที่มาซื้อลูกป้อนเนี่ยเป็นอายุประมาณขนาดไหนหรือทุกเพศทุกวัยอะไรยังไงครับ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา
อ๋อ
อ่าเป็นเด็กเป็นนักศึกษาประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ซึ่งเขาเปิดเปิดดูในใน YouTube ไปเจอใน
ในโลกออนไลน์
ใช่ครับ
ในเฟซทั้งหลายครับ
ใช่ก็เริ่มเรียนรู้เรียนรู้ก็มาเจอที่ร้านเรา แล้วเราก็จะ ให้ความรู้ไป
ครับ
ว่าการเลี้ยงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อ่า แล้วเขาก็จะ ลองซื้อไปเลี้ยงตั้งแต่อ่าอย่าง เลิฟเบิร์ดพวกนกเล็กๆไปก่อน
ครับ
แล้วค่อย
ฝึกพัฒนาไป
โต ใช่พัฒนาเป็น sun เป็นเป็น
เพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อลูกป้อนเราเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาละเพราะว่าในจังหวัดอุบลราชธานีนี้ก็มีมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นพวกนักศึกษานะจะมีมหาวิทยาลัยมี
ครับ
ราชภัฏอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ในกลุ่มคนที่ซื้อเพื่อเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงล่ะ
อ่ากลุ่มเพาะพันธุ์
เพาะเลี้ยงไปเป็นฟาร์มอย่างเงี้ย
เพาะพันธุ์ก็ยัง
นั่นก็หมายถึงลูกลูกฟาร์มของเราเนี่ย
อืมก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่เพราะว่าเราเราเพิ่ง เราเพิ่งเปิดได้มาสามปี
ครับ
ลูกอ่านกที่ที่พร้อมทำพันธุ์ก็จะจะน้อยหน่อย
อืม
แต่ก็ตอนนี้ ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆละ เหมือนกับเขากำลังมีความรู้ความรู้เพิ่มขึ้น จากการเลี้ยงปล่อยบินอิสระก็จะเริ่มเป็นเพาะพันธุ์เพื่อจำหน่ายละทีนี้ เขาก็จะอาจจะแสวงหาจากจากข้างนอกบ้านจากทาง เฟซบุ๊ก ทาง อ่าอย่างบางทีเขาก็ไปตามฟาร์มเอง
อืม
ครับ
นั่นก็คือเป็นในเรื่องของ
การเพาะเลี้ยง
การเพาะเลี้ยงนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับพักสักครู่
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
คุณเอครับ การที่เราเปิดร้านอยู่ในจังหวัดอุบลแบบนี้นะครับซึ่งเป็นจังหวัด ติดกับชายแดนแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นจังหวัดที่ใหญ่ เรียกว่าหนึ่งในห้าของภาคอีสานก็ว่าได้เนี่ยราคาที่คุณขายเนี่ยคือนกแต่ละประเภทแต่ละชนิดที่ขายในร้านเราเนี่ย มันมีราคาอย่างไรตั้งราคาอย่างไรแตกต่างกรุงเทพมากน้อยแค่ไหน
ครับในส่วนของราคานะครับ ผมผมจะตั้งเป็นราคากลางเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเป็นลูกลูกค้าชาวต่างชาติหรือว่าชาวอุบลชาวต่างจังหวัด
จังหวัดใกล้เคียง
ใช่ครับ เราจะเราจะตั้งเป็นราคากลางเลยเราจะดูข้อมูลอ่าราคากลางจากเว็บขายนก ก็คืออาจจะบวกค่าขนส่งขึ้นมาอีกนิดนึง เหมือนกับอย่างอุบลก็ห่างจากกรุงเทพก็ประมาณ
ลองยกตัวอย่างลูกป้อน sun conure เนี่ย
อ่าอย่างลูกป้อนซันนะครับ ถ้าอย่างอย่างในสวนก็สามพันห้าใช่ไหมครับแล้วก็จะขายอยู่ประมาณสามพันแปดประมาณเนี้ยจะไม่ต่างมากก็เหมือนกับว่า
ครับ ครับ มีค่าขนส่งบ้าง
เอ่อ ค่าขนส่งเหมือนถ้าเรา เราส่งมาจากกรุงเทพก็ต้องมีค่าขนส่งมาแต่ตัวนี้เรามาซื้อที่ร้านเราก็ได้เห็นเลยบวกค่าขนส่งอีกนิดหน่อยประมาณเนี้ยครับ
ครับ มีไหมฮะมาต่อว่ากรุงเทพขาย สามพันห้าร้อย เองทำไมทางร้านขายตั้ง
อ่า
สามพันแปด
ตัวนี้เป็นประจำเลยครับ
ร้อย แล้วตอบไง
ก็ผมก็จะให้ความรู้ว่าอย่างถ้าเราสั่งซื้อใน ในเพจในโลกออนไลน์นะครับ
ในโลกออนไลน์
ไม่รู้ว่านกที่มาจะเป็นสภาพไหนบ้าง อาจจะตายในในกล่องระหว่างขนเดินทาง หรือว่าอาจจะพิการหรือว่าอาจจะโอนไปแล้วไม่ไม่ได้ตังค์แต่ตัวนี้ คุณ เรารับความเสี่ยงแทนคุณละคุณมาคุณได้เห็นนกและคุณได้ของที่มีคุณภาพไป
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจคุณเอบอกว่าการซื้อในโลกออนไลน์แน่นอนนะการซื้อในโลกออนไลน์มันเยอะเพราะเราเป็นร้านค้า ไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดแข็งของเราเลยหรือเปล่าว่าว่าเอ้ยเนี่ยคุณมาซื้อมาเห็นตัวเป็นๆเลย ใช่ไหมราคามันแพงกว่าสามร้อยมันก็ยังดีกว่าที่คุณไปสั่งจากไหนมาก็ไม่รู้แล้วส่งมาเป็นกล่องพัสดุภัณฑ์อย่างเงี้ย ฮะมันมีผลนะมีผลกระทบนะ
มี มีผลครับมีผลตัวนี้มีผลพอสมควรเพราะว่า บางคนลูกค้าที่เขาซื้อมาจริงๆแล้ว
ครับ
ไม่ได้ของจริงๆก็มี
ครับ
หรือส่งมาแล้วอ่านกป่วยนกอะไรแบบเนี้ยครับ ละ ทางเราก็จะจะเน้นว่าอ่านกสุขภาพดีเราขายนกสุขภาพดีนก
ครับ
นกที่แข็งแรงให้ลูกค้านะครับ
แล้วนกที่ซื้อไปเพาะพันธุ์ล่ะเมื่อกี้เป็นกรณีลูกป้อน
ครับ
เราขายเท่ากับทั่วไปนะครับอาจจะมีค่าเดินทางบ้างแล้วในกรณีที่พวกคนก็จะซื้อไปเพาะพันธุ์เพื่อเลี้ยงเพื่อขยายแล้วก็มาเป็นลูกลาล่ะราคาเป็นยังไงเท่ากับกรุงเทพไหม
อ่าก็เหมือนกันเราเราเราจะบวกขึ้นอีก
เหมือนกัน เราจะมีอัตราตรงนั้นเหมือนกัน
อัตราก็คือเหมือนกับ อ่าค่ารถจากจากกรุงเทพเดินทางมาเท่าไหร่เราก็บวก
ครับ
บวกเท่านั้น
ครับ
ไม่บวกมาก
ครับ
เพราะว่า ลูกค้าส่วนมากจะศึกษาจากจากในโลกออนไลน์มาแล้ว
ครับ
ว่าราคามันจะอยู่เท่านี้นะ
ครับ
ผมก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าตัวนี้มันมีค่าขนส่งเพราะว่ามันไกลกัน ประมาณนี้ครับ
เวลาคุณเอ ไปซื้อนกเข้ามาในร้านในกรณีที่นกในร้านเนี่ยมันน้อยลงแล้วมันหมดแล้วคนคนซื้อมาหมดแล้วเราต้องไปซื้อนกมาเข้าร้าน ทำยังไง ไปซื้อกรุงเทพ
อืมหนึ่งก็จะติดต่อฟาร์มที่ที่เราติดต่อกันประจำว่ามีของตัวที่เราต้องการไหม ถ้าไม่มีก็อาจจะไปไปอ่าไปดูในสวนจตุจักรแต่แต่ผมจะใช้ ขึ้นไปคัดเอาเอง
ครับ
จะได้นกที่สมบูรณ์
ไปไงนั่งเครื่องไปหรือนั่งรถเม่ล์
อาก็ หลายหลายวิธีทางก็คืออาจจะบางทีก็นั่งเครื่องไป บางทีก็นั่งรถไปประมาณนี้ครับ
ขับรถไป ครับก็ถือว่ามันไกลนะจาก
ครับ
ขนาดผมเดินทางมาถ่ายทำที่นี่ ยังไกลเลย <laughs> ไกลมากไกลมากครับทีนี้เอ่อเรื่องเรื่องของราคาไปละ แน่นอนแหละครับร้านของคุณเอที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ตอนนี้มีคู่แข่งยัง
จะถามว่าเป็นคู่แข่งไหมผมไม่ไม่คิดว่าเป็นคู่แข่งแต่เป็นคู่ค้ามากกว่า
เป็นคู่ค้า
ใช่ครับก็จะเป็นหน้าฟาร์ม ก็เหมือนเขาก็ ทางทางฟาร์มเขาก็จะขาย ขายหน้าฟาร์มแล้วก็ไปตัด ของเขามาขายด้วยประมาณเนี้ยครับ
ครับ การที่ร้านคุณเอเอเชียเพชช็อป อยู่มาถึงสามปีเนี่ยมีจุดขายอะไร มีจุดขายอย่างไรที่ทำให้ร้านยืนอยู่มาได้ถึงขนาดนี้
จุดขายของร้านเรานะครับก็คือเราเน้น ให้ลูกค้า มีความรู้ก่อน
ครับ
ศึกษาว่าลูกค้าต้องการจะเลี้ยงอะไร ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพราะความเป็นแฟชั่น เราอยากให้เลี้ยงด้วยความรักเราจะให้ความรู้เข้าไปก่อน
ครับ
ถ้าคุณ อ่า โอเคละตอบโจทย์ได้ว่าคุณอยากเลี้ยงนก
ครับ
อยากเลี้ยงหนูอยากเลี้ยงกระต่ายแบบเนี้ยคุณค่อยซื้อไป
ครับ
เราจะไม่ไม่ ไม่ให้ลูกค้าแบบที่ไม่มีความรู้แล้วซื้อไปเลย
ครับ
อยากให้เขาศึกษาก่อนเราก็จะให้ความรู้ว่าเอออย่างนกลูกป้อนมันต้องกินอย่างนี้นะคุณมีเวลาไหม
ครับ อืม
อย่างเลี้ยงคุณคุณเลี้ยงซันลูกป้อนซันเสียงดังนะคุณอยู่หอคุณเลี้ยงไม่ได้คุณต้องเป็นนกที่เล็กลงมา
ครับ
ประมาณเนี้ยครับ เพราะว่าเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงด้วยด้วยความรัก ครับนี่คือจุดแข็งของร้านครับ
นั่นคือจุดขายของ ครับ แน่นอนแหละครับว่าการที่เราเปิดร้านค้านกสวยงามในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมันเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรเนี่ยนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับทางร้านมีไหมอย่างเช่นเอ่อ เขารังเกียจไหมเขาอะไรไหมว่ามันมีเชื้อโรคพาหะไข้หวัดนกอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นไหม
อืม อืมตอนนี้ตอนนี้ก็ปัญหาใช่ไหมครับปัญหาก็คือ ส่วนมากยังยังไม่เจอครับตอนนี้
ครับ ครับ
เพราะว่า อย่างอย่างพวกเชื้อโรคพวกอะไรของเราจะจะใช้การคัดกรองนก
ครับ
ถ้านกป่วยเราจะแยกทันที
ครับ
ครับแล้วก็ แต่ที่ปัญหาหลักๆก็คือเนี่ยครับก็คือ อ่าผลผลิต ที่ที่จะเข้ามาจำหน่ายอ่ะไม่เพียงพอ
อืม
มากกว่า
ปัญหาที่จะเจอนั่นก็คือไม่มีวัตถุดิบก็คือ
ครับ ใช่ครับ
นกที่จะมาจำหน่ายมากกว่า
ใช่ครับ
ครับเอาละครับแล้วมาคำถามสุดท้าย จังหวัดอุบลราชธานีนี้เนี่ยมีกลุ่มนกบินอิสระ ใช่ไหมครับกลุ่มใหญ่ไหมมีสมาชิกสักเท่าไหร่บินกันยังไงอะไรยังไงใครเป็นแหล่งความรู้ลองช่วยอธิบาย
ใช่ ครับก็กลุ่มนกบินอิสระของบนก็เกิดจากลูกค้าที่ซื้อจากเราไป
ครับครับ
แล้วก็อ่ามีความรักในในในการบินหาเมืองนกนะครับเขาก็จะในกลุ่มก็จะมีตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบยี่สิบคนประมาณเนี้ยจะเป็นถือว่ากลุ่มใหญ่พอสมควร
ครับ ครับ อืม บินกันประจำไหมครับ
บินทุกทุกวันพฤหัสครับ
พฤหัส
แต่ช่วงนี้อาจอาจจะติดฝนหน่อยครับก็อาจจะมีเลื่อนมีอะไรแต่ก็จะมีเพจนกบินอุบลนะครับ
อืมครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผู้ชมทางบ้านที่นั่งดูอยู่ อาจจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ เกิดสนใจอยากจะเปิดร้านขายนกสวยงามเหมือนอย่างเอเชียเพชช็อปในขณะที่จังหวัดนั้นหรือในอำเภอนั้นยังไม่มีเลยเนี่ยร้านขายนกเนี่ยจะแนะนำเขาอย่างไร
ก็ อ่าถ้าเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะแนะนำ ว่า มันต้องเกิดจากความชอบก่อน มันถึงจะเกิดเกิดเป็นร้านได้ครับ ก็คือ เราหนึ่งเราต้องชอบก่อนสอง
ครับ
เรา ต้องมีเวลา
ครับ
แต่ก็ นะผมก็ว่ามันยังยังโตได้อีก ตลาดสัตว์เลี้ยงในในใน
ในจังหวัด
เขตอีสานเขตอีสาน
ครับ
สามารถโตโตขึ้นได้อีกเยอะ
นั่นหมายความว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะครับในวงการธุรกิจสัตว์เลี้ยงประเภทนกสวยงามในภาคอีสาน ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเติบโตขึ้นอีกเยอะ
อีกเยอะ
เพราะฉะนั้นคนที่สนใจหรืออยากจะเปิดร้านเนี่ย ขอให้มีความรัก
ครับ
รักมันก่อนนะฮะแล้วก็กล้ากล้าที่จะทำ
ครับ ครับ
ก็เหมือนอย่างคุณเอได้
ครับ
ถ้ามีความรู้ด้วย โอเคครับและในวันนี้นะครับท่านผู้ชมรายการคนเลี้ยงนกเดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมาถามคุณเอเจ้าของร้านเอเชียเพชช็อปความรู้ที่คุณเอถ่ายทอดออกมานั้นอาจจะไม่มากนะครับหรือมากก็ได้แน่นอนแล้วครับว่า คุณเอเพิ่งจะทำออกมาได้แค่สามปีเปิดร้านได้สามปีก็อาจจะยังต้องฟันฝ่าหรือเจออุปสรรคอีกมากมายแล้วก็ขอบคุณคุณเอนะครับที่ให้ทางรายการได้มาสัมภาษณ์เพื่อเป็นความรู้แก่ท่านผู้ชมทางบ้านครับและในวันนี้นะครับผมและคุณเอเซียเพชช็อปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ